นกที่ตื่นเช้าย่อมจับหนอนได้ก่อนใคร สวัสดีครับผมจตุพล หนระลึก นักวิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูชีวิตในหนึ่งวันกับที่ทำงานที่ผมรักครับ ตื่นเช้าเตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อย ก่อนจะไปทำงานนะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจร และกฎหมายนะครับ สวมใส่หมวกกันน็อกนะครับนี่มาถึงที่ทำงานของผมแล้วสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ มาถึงสถานที่ที่สำนักงาน ใช้เป็นที่จอดรถครับโรงรถร่วมใจของเรา บรรยากาศ สะอาดสะอ้านครับ เห็นบรรยากาศเขียวๆนะครับทำให้ใจฟูเลยทีเดียวครับ ห้องฝ่ายบริหารครับห้องทำงานผมเองนะครับนี่ มาทำงานคนแรกครับ ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย <laughs> นี่โต๊ะผมครับ เช้าๆครับรับแสงจากพระอาทิตย์นะครับ รับวิตามินดีนะครับ ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ เช้าๆนะครับ กับงานที่เรารักและก็ได้รับมอบหมายนะครับ เป็นประจำครับ ว้าว 9 โมงเช้าครับเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เพิ่มแสงสว่างสักนิดนะครับ สำนักงานผมยังมีโต๊ะกลางนะฮะเนี่ยไว้ ทำภารกิจร่วมกันครับ เจาะเอกสารใส่แฟ้มครับ สวยงามตามระเบียบครับนี่ตู้สีน้ำเงิน เสนอแฟ้มให้เจ้านายด้านบนครับ ได้ออกกำลังกายเป็นในตัวครับโอ้ วันนี้ผม มาแต่เช้านี้รอบที่3แล้วนะครับเนี่ย รีแลกซ์นิดนึงครับ กับ Coffee Time มุมกาแฟมุมโปรดครับ เริ่มร้อนครับ หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จนะครับแตกเหงื่อเฮ้ยเหงื่อแตกครับ แยกขยะครับ รีไซเคิลถังสีเหลืองและขยะทั่วไป สีน้ำเงินครับ ขออนุญาตล้างไม้ล้างมือนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีครับ เนี่ยหล่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไอ้ยา อย่าไปใส่ใจนะครับ 16 นาฬิกาครับ วันนี้เรามีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันครับ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนั้นนะครับเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ ปิดคอมพิวเตอร์ครับ ปิดไฟปิดแอร์ ตามมาตรการเลยครับผม และนี่ ช่วงเวลาแห่งการ relax time ครับเต้นแอโรบิก เอวผมเป็นไงบ้างครับพริ้วไหมฮะ <laughs> นี่ครับภารกิจ5 ส 2 ครั้งครับผมโดยท่านนิรันดร์ อ่อนนุ่มสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ ที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เพื่อสำนักงานที่สวยสดงดงาม ดูภายนอกเสร็จแล้วมาดูภายในกันบ้างครับ นี่ มาดูสิ่งสวยๆงามๆครับ เรียงตามลำดับความสวยนะครับเนี่ย <laughs> หลังจากที่ทำ5 สเสร็จเราก็มีการจัดอบรมนะครับ ว้าว ป้องกันอัคคีภัยนะครับในสถานประกอบการหรือสถานที่ทำงานนะครับมีการซักซ้อมนะครับการปฏิบัติจริงด้วย เพื่อความปลอดภัย นะครับ สำนักงานผมครับจอดรถเป็นระเบียบเรียบร้อย 17 นาฬิกานะครับกลับบ้านแล้ว ในบรรยากาศแม้จะเป็นมุมเดิมๆแต่เพิ่มเติม คือผมเห็นความสุข จากรอยยิ้มเสียงหัวเราะ มิตรภาพการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนเป็นการได้พักผ่อน แม้จะเป็นในช่วงระยะสั้นๆแต่กลับทำให้ช่วงเวลาดังกล่าว เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ดี ทำให้การทำงานดูไม่เหนื่อยและตึงจนเกินไป เพื่อนร่วมงานที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดีรวมถึงบรรยากาศในการทำงานที่ดี ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณรอยยิ้มเสียงหัวเราะและมิตรภาพดีๆของเพื่อนร่วมงาน ความรู้สึกดีๆไม่ได้มีแค่ดวงดาวบนท้องฟ้าหรอกครับ แต่มันอยู่ทุกที่ ที่มีเรา อบอุ่นแบบนี้กับโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์สวัสดีครับ